ถนนการเมืองไทยมีอยู่สองเส้นนะครับเส้นแรกก็คือเส้นเพื่อไทยครับมุ่งหน้าไปสู่การยุบสภาเส้นที่สองก็คือเส้นภูมิใจไทยมุ่งหน้าไปสู่การโหวตเลือกนายกแนวโน้มตอนนี้จะมาเส้นที่สองแล้วครับเพราะมีข่าวสะพัดมาเลยครับว่าสำนักองคมนตรีได้ตีกลับพระราชกฤษฎีกายุบสภาของคุณภูมิธรรมไม่เป็นไปตามระเบียบครับขณะเดียวกันแกนนำพรรคเพื่อไทยมองว่าหากไม่มีการยุบสภาคาดว่าการโหวตเลือกนายกของที่ประชุมสภาน่าจะเกิดขึ้นได้วันศุกร์นี้ห้ากันยายนหกแปดนะครับตอนนี้คือช่วงเย็นของวันที่สามกันยายนหกแปดนะครับทุกสื่อรายงานเหมือนกันเลยนะครับว่าแหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลระบุว่าหลังจากที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยปฏิบัติหน้าที่นายกได้กราบบังคมทูลร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาเมื่อวันที่สองกันยายนที่ผ่านมาปรากฏว่าวันนี้สามกันยายนสำนักองคมนตรีในฐานะหน่วยงานกลั่นกรองหนังสือและถวายความเห็นประกอบการกราบบังคมทูลเพื่อทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยและทรงลงพระปรมาภิไธยได้ส่งคืนร่างพระราชกฤษฎีกากลับมายังสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีโดยหนังสือนำกลับส่งมาระบุว่าการกราบบังคมทูลร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรไม่เป็นไปตามระเบียบการนำเสนอเพื่อขอพระมหากรุณาเนื่องจากเป็นเรื่องที่มีปัญหาข้อขัดแย้งว่ากระทำได้หรือไม่ประกอบกับเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ทำความเห็นประกอบรัฐบาลรักษาการไม่สามารถกราบบังคมทูลร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาได้จึงไม่สามารถกราบบังคมทูลเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยได้ทั้งนี้รายงานข่าวระบุว่าเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้นำรายงานให้คุณภูมิธรรมในฐานะผู้กราบบังคมทูลทราบแล้วโดยนำเสนอหนังสือของสำนักองคมนตรีไปให้ทราบด้วยและแน่นอนครับว่าหนังสือนี้จะต้องไปถึงมือของประธานสภาอาจารย์วันนอร์เช่นเดียวกันเพื่อจะใช้ในการกำหนดวันเพื่อเตรียมประชุมสภาโหวตเลือกนายกต่อไปโดยทางแกนนำของพรรคเพื่อไทยเชื่อว่าถ้าหากไม่มีการยุบสภาการโหวตเลือกนายกก็น่าจะเป็นวันที่ห้ากันยายนหกแปดนี้และจากการประกาศของพรรคประชาชนเมื่อช่วงเช้าที่จะเทคะแนนโหวตแคนดิเดตนายกพรรคภูมิใจไทยคือคุณอนุทินชาญวีรกูลก็น่าจะทำให้คุณอนุทินได้เป็นนายกคนที่สามสิบสองของไทยนะครับและคุณอนุทินก็ยืนยันว่าจะทำตามข้อตกลงห้าข้อที่ได้ลงนามร่วมเอาไว้กับทางพรรคประชาชนด้วยโดยเฉพาะการยุบสภาภายในเวลาสี่เดือนหลังจากการแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะครับ